คือจากที่เราได้ติดตามการดำเนินการของทางพื้นที่นะครับบริเวณนี้ที่เห็นเป็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของการรื้อถอน แล้วก็มีเรื่องของฝุ่น หลายคนยังมีความกังวลใจในเรื่องของมลพิษ ผมก็ได้กราบเรียนท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินไปแล้วว่าตรงนี้เราจะดำเนินการอย่างไร ท่านก็เลยส่งทางอธิบดีกรมอนามัยนะครับวันนี้เนี่ยจะหนึ่งเรื่องของการดูเรื่องของค่าฝุ่นละอองต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จะมีการแนะนำว่าจะต้องมีการป้องกันอย่างไรอาทิเช่น มีแมสตัว N95 นะครับเดี๋ยวก็คงจะมอบให้กับทางศูนย์ของคุณกันจอมพลังไว้เลยนะครับถ้าเกิดว่าขาดเมื่อไหร่ก็ให้บอกอธิบดีกรมอนามัยนะครับเราก็จะมาเสริมให้ในส่วนที่เป็นเรื่องของการป้องกันนะครับแล้วก็ท่านก็จะมีการตั้งเครื่องวัดค่าต่างๆ ที่จะต้องใช้ในการวัดค่ากับฝุ่นละอองที่มีอยู่บริเวณนี้ และอาจจะต้องแนะนำทางเจ้าหน้าที่ด้วยว่าจะมีวิธีการป้องกันอย่างไร หรือเวลารื้อถอนเนี่ยฝุ่นละอองที่มันปลิวอยู่นะครับมันมีสารอะไรที่มันลอยอยู่ในอากาศบ้าง ซึ่งมันเป็นสารที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพด้วยเหมือนกันนะครับเราก็จะทำงานคู่ขนานกันไปเพื่อการค้นหาพี่น้องที่ยังอยู่ในซากอยู่นะครับเรื่องของการป้องกันเราก็จะมาเป็นผู้สนับสนุนทางทีมของคุณกันด้วยนะครับก็จะทำให้ทุกอย่างมันดูสมบูรณ์มากขึ้นนะครับวันนี้ก็ให้ท่านอธิบดีได้บอกว่าวันนี้ท่านเตรียมอะไรมาบ้างที่จะส่งมอบในพื้นที่นี้เลยนะครับแล้วก็ก่อนอื่นก็ได้ขออนุญาตกับทางท่านผู้อำนวยการเขตเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเราจะเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะมีการตรวจค่าทั้งหลายนะครับแล้ววันนี้ก็พร้อมกับทางทีมงานของกรมอนามัยเนี่ยวันนี้มาหลายสิบชีวิตนะครับเพื่อที่จะตั้งเครื่องต่างๆไว้เพื่อทดสอบด้วยนะครับว่าฝุ่นค่าต่างๆเป็นยังไงจะได้ป้องกันอย่างน้อยที่สุดสื่อมวลชนที่อยู่ในพื้นที่นี้ด้วยก็จะได้รับความปลอดภัยด้วยนะครับบางทีเราไม่ได้สวมแมสหรืออะไรกันในเวลานี้เนี่ยเราก็อาจจะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปก็จะเป็นเรื่องของอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้นะเดี๋ยวให้ทางท่านอธิบดีท่านได้บอกว่าวันนี้ท่านเตรียมอะไรมาบ้างต้องขอบคุณท่านรองผู้ว่าด้วยนะครับท่านครับที่กรุณาอำนวยความสะดวกเรื่องพื้นที่ให้นะครับเชิญท่านอธิบดีฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะต้องแน่นอนค่ะต้องกราบขอบคุณนะคะทั้งคุณกันจอมพลัง
มาหน้ามาหน้ามาหน้า
แล้วก็เครือข่ายต่างๆที่ได้ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะคะขอบคุณท่านผู้ช่วยธนกฤษนะคะได้ทำมีการประสานและทำให้ทีมกรมอนามัยเข้ามาทำงานได้อย่างสะดวกขึ้นนะคะแล้วที่สำคัญขอบคุณท่านรองผู้ว่าชวิยาค่ะท่านกรุณาอยู่หน้างานแล้วก็ดูแลพวกเรากันอย่างเต็มที่นะคะอย่างที่ท่านผู้ช่วยธนกฤษได้กรุณาพูดถึงค่ะว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะท่านสมศักดิ์เทพสุทินมีความห่วงใยว่าในช่วงที่เกิดเหตุนั้นเนี่ยเรื่องการดูแลความปลอดภัยของผู้บาดเจ็บทั้งหลายเรื่องการดูแลจิตใจของญาติมิตรทั้งหลายท่านก็ได้ส่งทีมเข้ามาดูแลกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็ร่วมสนับสนุนกับทีมของกรุงเทพมหานครอย่างเต็มที่นะคะแต่อีกประเด็นหนึ่งที่ท่านยังคงมีความเป็นห่วงก็คือ
มาหน้ามาหน้า
สถานการณ์เช่นนี้ไม่ใช่เรื่องที่เคยเกิดขึ้นนะคะความรุนแรงแบบนี้แล้วก็ความเรื้อรังของปัญหาต่อเนื่องนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสนใจในมิติของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะต้องเรียนว่ากรมอนามัยได้เข้ามาติดตามดูแลนะคะแล้วก็พบว่าในพื้นที่อยู่อาศัยรายรอบเรามีการวัดคุณภาพอากาศภายในบ้านช่องนะคะก็ยังพบว่าอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแต่กระนั้นก็ตามที่ผ่านมากรมอนามัยได้สื่อสารเตือนว่า พื้นที่แห่งนี้เนี่ยมีฝุ่นละอองเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากและเรากำลังต้องหาโอกาสในการที่จะเข้ามาเก็บฝุ่น แล้วก็มีการตรวจอากาศอย่างละเอียดเพราะการทำงานในพื้นที่ตรงนี้ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและจะมีเรื่องของการนำเอาเครื่องจักรต่างๆเข้ามาซึ่งอาจจะไม่เกิดฝุ่นได้มากกว่านี้อีกนะคะในช่วงที่ผ่านมาเราหวังว่าจะมีฝนมาตกบ้างจะบรรเทาฝุ่นแต่ว่าเราก็คงคาดหวังสิ่งนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นการเข้ามาดูแลให้มั่นใจสำหรับทุกๆคนให้รู้ว่าเราส่งวีรบุรุษมาช่วยกู้ชีวิตของคนอื่นมาช่วยดูแลความปลอดภัยของคนอื่นแล้วจะไม่ปล่อยให้วีรบุรุษเหล่านั้นเนี่ยสุดท้ายอีกหลายๆปีต่อมาจะต้องเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังหรือว่าโรคที่ร้ายแรงจากการสูดเอาฝุ่นที่อาจจะมีพิษปนอยู่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเราจะเข้าไปในพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดแต่ว่าไม่รบกวนการทำงานนะคะแล้วเก็บเอาฝุ่นเนี่ยไปประเมินว่ามีอะไรที่เป็นปัญหาต่อสุขภาพนะคะนอกจากนี้แล้วก็จะมีการวางเครื่องตรวจคุณภาพอากาศซึ่งจะต้องมีการตรวจครบ 24 ชั่วโมงและจะมีการรายงานให้ทราบนะคะที่ผ่านมาพื้นที่รายรอบยังมีความปลอดภัยนะคะแต่ก็ยังขอแนะนำค่ะว่าขอให้ใช้หน้ากากอนามัยที่ถูกสุขลักษณะแล้วก็เหมาะกับบรรยากาศเช่นนี้นะคะอีกหนึ่งเรื่องค่ะก็คือเรื่องการดูแลที่ศูนย์พักพิงที่คุณกันแล้วก็คณะเนี่ยได้มีการจัดเตรียมไว้ร่วมกับทางกทมอย่างดีเราจะขออนุญาตไปสร้างความมั่นใจในเชิงของระบบสุขาภิบาลทุกท่านก็จะได้รู้ว่าคนที่เฝ้าคอยด้วยความหวังหรือว่ามีความทุกข์อยู่นั้นเนี่ยได้รับการดูแลทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็ยังได้ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ได้อีกด้วยและในเรื่องของพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเรายังจะมีการประกอบร่างให้การตรวจร่างกายการดูแลสุขภาพของผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือผู้กู้ชีพกู้ภัยเหล่านี้เนี่ยเขาอยู่ในบรรยากาศที่ฝุ่นเยอะๆอาจจะมีสารพิษจากการถล่มลงมาของตึกปนอยู่ในละอองอากาศเนี่ยเมื่อเขาเผชิญอยู่นานๆหลายๆชั่วโมงต่อเนื่องหลายๆวันเนี่ยการประเมินการทำงานของปอดของเขาเป็นอย่างไรมีสารพิษอะไรเข้าไปในร่างกายบ้างแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยทีมกรมอนามัยพร้อมสนับสนุนพื้นที่ในการที่จะคอยตรวจเฝ้าอย่างใกล้ชิดและก็ต่อเนื่องด้วยนะคะอันนี้ก็คงเป็น2เรื่องสำคัญคือณช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าในแง่ของคุณภาพอากาศภาพรวมๆเนี่ยยังอยู่ในระดับที่สบายใจได้อยู่นะคะแต่กระนั้นก็ตามเนื่องจากมันจะมีละอองขึ้นมาเป็นเรื่อยๆเราก็แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้แล้วถ้าเรามีสัญญาณว่ามีสารที่เป็นปัญหามากกว่านี้เราจะรีบแจ้งเตือนโดยเร็วนะคะ
รักษาปีครับ คือเดี๋ยวมีข้อมูลนะจะแจ้งผ่านทางคุณกันจอมพลังแล้วกันเพราะว่าถือว่าเขาเป็น center หลักในพื้นที่นี้แล้วก็ทางกทมด้วยนะครับเราก็จะแจ้งว่าพบสารอะไรบ้างที่อาจเป็นอันตรายแต่วันนี้เนี่ยนะครับอยากให้ทุกคนนะครับวันนี้ก็ทางกรมอนามัยเขามีหน้ากากเข้ามาเนี่ยก็จะได้ป้องกันได้นะครับช่วยเห็นเนี่ยว่าก็เอามาแจกนะครับถ้าขาดเหลือยังไงก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับสำหรับสื่อมวลชนด้วยของพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นี้ที่กำลังรอญาติอยู่นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเรานะครับก็มารับที่ศูนย์ของคุณกันจอมพลัง
เดี๋ยวจะมีสำหรับพี่น้องสื่อมวลชน
เดี๋ยวเราจะฝากทิ้งไว้ให้ที่นี่เลยนะครับท่านรองครับ
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวจะมอบผ่านท่านรองด้วยเนี่ยนะครับ